ข่าวดี เกษตรกรชาวไร่ชาวนา ธ.ก.ส.จัดมาตรการเร่งช่วยเหลือเกษตรกรผู้ประสบภัยน้ำท่วมกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาและท่านผู้ชมทุกๆท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสารวันนี้วันอังคารที่ 16 สิงหาคมกับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยครับ แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสารกับผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและฝากกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆและเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข้อมูลข่าวสารกันเลยนะครับ นายธนรัตน์งามวลัยรัตน์ผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธ.ก.ส.เปิดเผยว่า จากอิทธิพลพายุมู่หลานทำให้เกิดวิกฤตน้ำท่วมในพื้นที่ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและกำลังขยายมาในพื้นที่ภาคกลาง ส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตของประชาชน สร้างความเสียหายต่อทรัพย์สินและพื้นที่การเกษตร ซึ่งธ.ก.ส.ได้เร่งดำเนินมาตรการเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่เกษตรกรลูกค้า โดยมอบหมายให้พนักงานในพื้นที่ที่ประสบอุทกภัยออกเยี่ยมเยียนให้กำลังใจลูกค้าและนำถุงยางชีพไปมอบเพื่อช่วยเหลือในเบื้องต้น รวมถึงสำรวจข้อมูลความเสียหายและผลกระทบจากอุทกภัย โดยกรอบการดำเนินงานที่จะเข้าไปดูแลกรณีได้รับความเสียหาย ธ.ก.ส.จะผ่อนผันการชำระหนี้ออกไปไม่เกิน 12 เดือนโดยไม่คิดดอกเบี้ยปรับ และสำหรับเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ที่ร่วมโครงการประกันภัยข้าวนาปี ปีการผลิต 2565 เมื่อดำเนินการสำรวจพื้นที่เกษตรกรแล้วพบว่ามีความเสียหายเป็นไปตามเงื่อนไขของกรรมฐาน ธ.ก.ส.จะเร่งประสานงานส่วนงานที่เกี่ยวข้องเพื่อชดเชยความเสียหายโดยเร็วต่อไป และนอกจากนี้ ธ.ก.ส.ยังพร้อมสนับสนุนสินเชื่อเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันและค่าใช้จ่ายจำเป็นฉุกเฉินเช่นค่าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นอัตราดอกเบี้ย 0% 6 เดือน เดือนที่ 7 อัตราดอกเบี้ย MRR คือ 6.50% วงเงินรายละไม่เกิน 50,000 บาท และสินเชื่อฟื้นฟูและพัฒนาคุณภาพชีวิตเพื่อเป็นค่าซ่อมแซมบ้านเรือนและทรัพย์สินค่าซ่อมเครื่องมือและอุปกรณ์การเกษตรที่ได้รับความเสียหายค่าใช้จ่ายในการทำการเกษตรรอบใหม่วงเงินรายละไม่เกิน 500,000 บาทอัตราดอกเบี้ย MRR 2 ปัจจุบัน MRR เท่ากับ 6.50 จึงขอให้เกษตรกรอย่ากังวลในช่วงสถานการณ์ที่เกิดขึ้น โดยธกส.พร้อมเข้าไปดูแลและช่วยเหลืออย่างเต็มที่ และขอให้โปรดระมัดระวังมิจฉาชีพที่มักจะใช้โอกาสจากความเดือดร้อนของพี่น้องเกษตรกรเข้ามาหลอกลวง โดยแอบอ้างใช้ลักษณะโลโก้ธกส.เพื่อสร้างความเข้าใจผิดให้เข้ามากู้เงิน หรือหลอกให้โอนค่าธรรมเนียมเพื่อแลกกับการใช้บริการสินเชื่อ หรือโอนค่าประกันภัยจากธกส.ทั้งนี้ธกส.ไม่มีนโยบายจ่ายสินเชื่อผ่านสื่อโซเชียลหรือแอปพลิเคชันต่างๆ ซึ่งผู้ที่สนใจสามารถติดต่อขอสินเชื่อได้ที่ธกส.สาขาในพื้นที่ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ครับนี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสารที่ทางกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาและท่านผู้ชมได้รับชมและรับฟังกันนะครับ และถ้าหากกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยทำผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัย ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามและเป็นกำลังใจเสมอมา สำหรับคลิปนี้กับผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ